วันนี้เรามาทดสอบ เครื่อง ทำน้ำร้อนนะครับ จากที่เราได้รับ เครื่องมา เขาบอกว่าเครื่องไม่ยอมทำน้ำร้อน ถ้าหลักการทำงานจริงๆของมันก็คือว่า ถ้าเรา on breaker นะครับ on breaker จ่ายไฟเข้าไปแล้ว แล้วก็เปิดระบบน้ำนะครับ เข้าทางนี้ น้ำก็จะส่งแรงดันเข้าไปในตัว pressure นะครับ ตัว switch pressure ตัวนี้ แล้วก็จะทำให้ไอตัว ตัวลูกยางตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องขึ้นมาเตะกับ ตัว pressure switch ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเตะตัว pressure switch ตัวนี้ ซึ่ง ไฟมันจ่ายมา จากนะครับ จากตัวนี้นะครับ แรงจ่ายไฟ จ่ายมา ผ่านเทอร์โมสตาตนะครับ แล้วก็จ่ายให้กับตัว limit switch ตัวนี้ นะครับ กับ limit ตัวตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าหลักการทำงานปกติแล้ว เมื่อเราจ่ายน้ำเข้าไป มันก็จะ เนี่ยครับ มันจะมาท่อนี้แล้วก็เข้า pressure switch ดันให้ลูกยางนี้มาเตะกับ ตัว ขาของ limit switch ตัวนี้และตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้ครบวงจรนะครับ โดยที่ว่าไฟ ก็จะวิ่งเข้าไป ในฮีเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ถ้าเมื่อเราจ่ายน้ำไปแล้วไอตัว pressure switch แรงดันมันพอไหม ถ้าแรงดันพอ มันก็ จะทำงานด้วยปกติก็จะสรุปได้ว่า อ่า pressure switch ไม่เสียนะครับ ถ้าเกิดว่ามันวัดแล้วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมถอดสายก่อน อ่านะครับ เราจะถอดสายนี้ออกทั้งหมด เหลือตัวนี้ลอยไว้ แล้วก็จะเป็นตัว น้ำที่ต่อไว้นะครับ แล้วเราจะวัดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้า วัดตรงนี้คู่นี้แล้วมันมีเสียงดังขึ้น แสดงว่าสวิตช์มันต่อ แสดงว่าแรงดัน pressure switch ได้นะครับ แรงดันน้ำได้ทั้งสองคู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ วัดตรงขั้วนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่มีเสียงดังอะไรเกิดขึ้นที่มิเตอร์ เราต้องจ่ายน้ำเข้าไปนะครับ อ่าน้ำจะออกช่องนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เราจะ เห็นว่าสวิตช์ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดผมปิดน้ำไอตัวเนี้ย ตัวลูกยางเนี้ยจะต้องลงไป แล้วก็สัญญาณก็จะดับไปเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยลูกยางมันจะขยับ นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูอีกขั้วหนึ่งครับ อีกขั้วหนึ่ง อ่ามันก็จะต้องดังเช่นกัน ตอนนี้คือยังไม่ต่อยังไม่ได้เปิดน้ำเราเปิดน้ำเข้าไป นะครับ มันก็จะต่ออย่างนี้เหมือนกัน อันนี้คือ pressure switch ไม่เสีย อยู่ที่แรงดันน้ำนะครับ อยู่ที่แรงดันน้ำว่าพอหรือไม่พอ ถ้าไม่พอ มันก็จะไม่ทำงานฮีเตอร์ก็จะไม่ เดี๋ยวผมให้ดูว่าน้ำไหลแต่ว่า pressure ไม่ไม่ทำงานนะครับ ถ้าแรงดันน้ำ นี่ครับ ถ้าแรงดันน้ำแค่นี้ประมาณนี้ ดูเหมือนแรง แต่ pressure switch ไม่ต่อเห็นไหมครับ pressure switch ไม่ต่อ แต่ถ้าเกิดผมปล่อยน้ำให้แรงขึ้น ดูความแรงของน้ำ อ่าตรงนี้จะดันให้สวิตช์ดันขึ้นมานะครับเนี่ย งั้นแสดงว่า pressure switch ตัวนี้ไม่เสียนะ pressure switch ตัวนี้ไม่เสียขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำ ครับ ก็สรุปได้ว่า เครื่องทำน้ำร้อนตัวนี้ อ่า pressure switch ไม่เสีย แต่ แรงดันน้ำไม่เพียงพอ นะครับ แต่ถ้าเกิด pressure switch เสีย อ่ามันก็จะไม่มีเสียงดังที่อ่าดังที่บอกไว้นะครับ โอเคครับ งั้นจบแค่นี้ครับ